เออ นั่นแหละถ่ายแล้ว
โอเคนะ นี่คุณแม่ค่ะ คุณแม่มาอยู่นครสวรรค์ได้เจอเจ๊หมวยตัวจริงแล้วเนาะเจ๊หมวยก็ติดตามช่องเสกเบิร์นใช่ไหมคะนี่กินกันใหญ่เลยลองซิอร่อยไหมคะขนมของอุทัยเหรอชื่อขนมอะไรนะคะ
ใช่ อร่อย
ของอลัวค่ะขนมอลัวของอุทัย
อารัวนะคุณแม่ลองซิ อ่า
handmade
อร่อยอร่อย
อันนี้สาวอุทัยนะคะ คุณแม่เนี่ย สาวอุทัย
เอออุทัยครับ
เออใช่ใช่
ใช่แม่อุทัย
เอออุทัยเหมือนกัน
เออ เป็น
อ๋อ
เกิดอุทัยแต่มา
คน ฉะอะไรหนองฉางคะ
อ๋อ
หนองฉางแต่มาโต
อ๋อน้องสาร
มาโตพิจิตร
นี่เจอคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
คุณแม่ลองดมเออลองดูดอันเนี้ย
อะไรดูกินหวานหวาน
มะพร้าวอ่อนน้ำหอม
นะกินหวานหวาน
ชื่นใจไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไร
ไอติมมะพร้าวน้ำหอมอร่อยใช่ไหม
อร่อยชื่นใจ
สมสมสมที่เสกเบิร์นการันตีไว้ใช่ไหมคะพี่เสก
นี่
ที่รักลุงเบิร์น
ดังเดิม
รีวิวไว้นี่ แล้วคุณแม่จะอุดหนุนอันไหนไปมั่งเนี่ยคุณแม่ชอบอะไรอีกคุณแม่หยิบไป
นี่อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยเนาะอืม
ทอด
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
แฟนเป็นคนทอดค่ะ
ลูกชายเราอาหยิบ
อันนี้ให้พ่อนะ
ตอนเย็นๆลงนี้แล้วก็มีอ้อยข้าวเหนียวนั่นข้าวเหนียวอัญชัน
ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบของอุทัยอ่ะคุณแม่เขาเขานิยมดังๆกรอบๆ
อืม คอกุ้ง
อันนี้
ถ้าแนวชอบก็เอาไป
กรอบอืมอืม
ดั้งเดิมค่ะอันนี้ดั้งเดิม
อ่า โอเคอร่อยอืมคุณแม่คุณแม่ดูดเออนี่นี่นี่คุณแม่เขาจะอุดหนุนไปนะคะ คนอุทัยก็ต้องอุดหนุนกันเองนะคะ นี่ ได้เจอตัวจริงเสียงจริงนี่นะคะ อันนี้เรียกขนมอะไรนะคะเจเนี่ย
ของแข็งค่ะ
อ๋อของแข็งกรอบโทษนะคะ
แกงกรอบค่ะแกงดังเลยค่ะ
นี่นี่ของ handmade เลยนะคะ นี่ไอติมใหม่สดทุกวันใช่ไหมคะนี่
สดใหม่ทุกวันค่ะ
ขายถึงกี่โมงคะ
ขายถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
โหเก่งคนขยันใช่ไหมคะที่รักเจ๊ขยันเนาะนี่ตามมากินเห็นไหมรอบสองมาซ้ำใช่ไหมคุณแม่ คุณแม่มีช่องตัวเองแล้วเนาะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะติดตามติดตาม
นี่ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลยอย่างนี้ก็มาอุดหนุนกันบ่อยๆเนาะโอเค คุณแม่ อร่อยใช่ไหมคะเจ้าของช่องโอเค
ค่ะ
อ่ะปุ๊ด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 
บ๊ายบายหวัดดีหวัดดีค่ะ
ปูจะน้ำหมดแล้วน่ะ
หวัดดีนะคะ
นั่นเหรอ นี่อันนี้อันนี้อร่อย
อ่าอร่อยโอเคคุณแม่หวัดดีเลยลาเลยนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวงานตรุษ
แนวมรดก
จ้า
จีนกันต่อ
ขอบคุณครับพี่หมวย
เดี๋ยวเที่ยวเผื่อนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะหนู อันนี้จ่าย
โอเค
ให้พ่อนะ
ค่ะ นี่เลย
อ๋อจะไปใช่ไหม
ของอุทัยนะคะนี่
จะไปใช่ไหมจะไป
กำลังจะไปค่ะนะคุณแม่เนาะโอเคบ๊ายบายทุกคนทุกคนเดี๋ยวกินเผื่อใช่ไหมคะ
เพิ่งจะไป บ๊ายบา ย
กินเผื่อทุกคนนะ
จ้า จ้า